สวัสดีครับทุกๆคน สวัสดีนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคย มาพบกับคนรักการปลูกต้นทุเรียนนะครับ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกๆคนมาดูต้นทุเรียนที่ปลูกไว้ มาแบ่งปันความรู้เทคนิคการดูแลรักษา ต้นทุเรียนให้โตเร็วในแบบอินทรีย์นะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับทุกคนจะเป็นสายพันธุ์หมอนทองกิ่งกระโดงนะครับทุกคน ต้นสวยมากๆกำลังแตกยอดนะครับ ใบเขาก็จะเขียว ซึ่งต้นนี้ก็จะเป็นการปลูกนะครับทุกคนแบบอินทรีย์ เรามาดูนะครับทุกคน เรามาดูการปลูกแบบอินทรีย์นะครับ หลักๆเลยก็จะเน้นฝุ่นนะครับทุกคนที่ทำเองนะครับ โดยเฉพาะจะเป็นฝุ่นหมักนะครับทุกคน แล้วก็เศษไม้ต่างๆ ที่ได้จากการเผานะครับทุกคน ก็จะได้ประมาณนี้นะครับทุกคน แล้วก็ผสมด้วยเถ้าถ่านนะครับ สังเกตเห็นนะครับทุกคน จะเป็นเถ้าถ่านของเศษไม้ต่างๆนะครับ ก็นำมาใส่ให้แก่ต้นทุเรียน ใส่รอบๆนะครับทุกคน แล้วก็ทำการให้น้ำนะครับทุกคน ก็คือในส่วนของการให้น้ำก็เป็นปัจจัยหลักนะครับ ของการปลูกต้นไม้ ที่จะทำให้ต้นไม้ของเราโตเร็วนั่นเองนะครับ ต้นนี้จะเป็นกิ่งกระโดงนะครับทุกคน อายุต้นนี้ก็ประมาณ ห้า เดือนนะครับทุกคน ต้นโตเร็วมาก โดยจะเน้นแบบอินทรีย์เป็นหลัก ซึ่งสายพันธุ์หมอนทองนะครับทุกคน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกิ่งกระโดงนะครับ ปลูกไปแล้วมันก็จะกลายเป็นกระโดงนะครับทุกคน อ่ะ จะพาดูรอบๆนะครับ ใบก็จะเขียวกำลังแตกยอดนะครับทุกคนแบบนี้เลย ในการดูแลรักษาการให้น้ำนะครับทุกคน ช่วงนี้ร้อนจัดนะครับทุกคน ร้อนมากๆ การให้น้ำก็เป็นส่วนสำคัญให้แก่ต้นทุเรียน ซึ่งจะให้น้ำทุกๆวันนะครับทุกคน โดยเฉพาะเวลาตอนเช้านะครับ ยิ่งสำคัญการให้น้ำต้นทุเรียน ต้นนี้กิ่งกระโดง สวยมากๆนะครับ อายุแค่ห้าเดือน เน้นนะครับทุกคน อินทรีย์เป็นหลัก ซึ่งต้นนี้นะครับทุกคนก็ปลูกแบบธรรมชาติ โดยจะเน้นฝุ่นอินทรีย์เป็นหลัก ในการดูแลรักษาใส่ฝุ่นก็จะเน้นนะครับทุกคน สามสัปดาห์ต่อครั้งหนึ่ง หรือว่า หนึ่งเดือนต่อครั้งนะครับ และก็รดน้ำสม่ำเสมอ ก็จะทำให้ต้นทุเรียนของเราโตเร็ว และก็แข็งแรงในแบบอินทรีย์นะครับ ใบเขาก็จะเขียว เขียวประมาณนี้นะครับทุกคน แต่ว่าก็ยังมีเพลี้ยนะครับทุกคน สังเกตเห็นได้นะครับ โดยจะเน้นแบบอินทรีย์เป็นหลัก แต่ก็ไม่ซีเรียสนะครับทุกคน โดยจะเน้นแบบอินทรีย์เป็นหลักแบบนี้เลย ก็มาอัปเดตให้ทุกคนดูนะครับ วันนี้ทำคลิปมาอัปเดตให้ดู จะเป็นกิ่งกระโดงกำลังแตกยอด ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนที่พาทุกคนมาชมดู มาอัปเดตต้นทุเรียนเล็กในวันนี้จะเป็นสายพันธุ์หมอนทองนะครับ ก็คือสายพันธุ์หมอนทองโตเร็วนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้ แล้วไว้พบกันใหม่นะครับทุกคนในคลิปหน้า ในคลิปหน้าก็จะมาอัปเดตสายพันธุ์อื่นๆนะครับทุกคน อย่างเช่นมูซังคิง หรือว่าน้ำดำนะครับ จะทำคลิปมาอัปเดตนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ